Birthday to you.
มาเป่าเค้กกัน
Birthday to you.
เอาขึ้นมาดีๆก่อนวันนี้ล่ะ
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่าขอบใจหลายๆเด้อ อ่าอวยพรเหรอ ให้พวกหลานทุกคนมีความสุข เรียนเก่งๆสิ่งให้ได้หมดทุกคนเด้อ
โดย ไปเลยไปเลย
โอ้
หลานบอกแล้วหลานบ่ซื้อ
ฮะ
หลานบอกแล้วหลานบ่ซื้อ
เอามาเป่าเค้กกินไว้วันนี้น่ะมาป้านเค้ก
เอา
มาพี่มามา
เราไม่ได้เอามีดมา
มาทางนี้เนาะ มาไหมเข้ามาแล้วลูกมันเป็นยัง เอา
ก่อน
มาแม่เข้ามาเอาเอามีดอาจารย์ก็ได้
ย่างมาสัก
กองเราแต่พื้นมีเบิดเนาะอาจารย์กอง
เอา
บออาจารย์ไม่เบิ่งเด้เป็นคน
อืม
ชื่อไว้เป็นอะไรเนาะเอาเข้ามาเอาไปลูกไป
แต่ว่า
เค้กกัน
แต่ว่าหลานซื้อมือแต่ว่า เห็นอาจารย์นะ
แม่นบอเอา
เห็นอาจารย์อยู่เหียนก็เลยอยู่แล้วก็ซื้อ
มามาถ่ายรูปปันหนึ่งมา
มา หลานกับยายอยู่ว่าซื้อก้อนเจ็ดสิบละ
อาจารย์บนค
เฮายานผู้เดียวสิบ่มีไผไปกินน้ำกันในสิบโตสี่สิบห้า
มามือกองให้
ำอ่า
มาแล้วแม่พวกเจ้าอยู่นอกขนาด
เข้ามาสิได้คือว่าเห็นกับไฟ
เอาไว้เอาไว้
เข้ามามาถ่ายรูปกับอาจารย์นะ
ก็ไฟ
เออต้องมาจากเค้กนำกันเหรอวะ
ยายอยู่อ่ะ ยายอยู่อ่ะ ก็ไฟให้
มาอวยพรอาจารย์แล้วไปอยู่นอกคุณ
เออ
ไปตัดชื่อคนนี้ออกมาก็ อืม
คุณอายกอง
อ่ะก็เข้ามาลูกมาแม่มาถ่ายรูปกับอาจารย์ไหม
มาแต่ที่ไพ่พวกไปเป็นที่ระนึกให้
เป็นที่ระลึกเด มาไว้
มาแล้วแม่จะเป็นมือกองให้นะ
กล้าม
ที่เป็น
นี่อีนี่มันเป้าอันนี้
เออเอามาเข้ามา
เจ้าพอดจะเจ้าเป้าอันนี้มันมอดแล้วนะ อาจารย์เช็ค
มาไหมล่ะเข้ามาไหม
เขาเรียกว่าไอโต้
มาเข้ามามานี่
บังลม
เข้ามาเข้า
ตายแล้ว
เข้ามาไหม มาไว้
มาแล้วแม่มาอยู่ข้างอาจารย์ปอมึงนี่พี่ใช่ไหม
อ่า มาไว้เข้ามาไหมพากันมา มาไว้ลูกไว้
ไปไปเอาของมานะ
เออ เข้ามาเข้ามาแล้วมาพากันดีหมดแล้ว มาไว้
อาย เออสิได้หูพัดอาย
เข้ามามาถ่ายรูปกัน
ถ่ายนะลูก
มาเออเข้ามาเข้ามาแม่ผู้ใดได้ซื้อนี่บ่เข้ามา
ข้างนี้
มา มา มาเข้ามาละ
มา
มาพี่
เดี๋ยวอาจารย์ให้ไม่ยุยุข้างอาจารย์เด้อ
มาข้างนี้ก็ได้เออไอ้หูอวยพรให้อาจารย์ได้บ่
เอาแม่เอาแม่อาจารย์ที่ไทยทำนิ่งให้นี่นะ
แข็งแรงตลอดไป
บ่
อืมไปพออาจารย์ได้ว่าวันเกิด
เอา
ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป
สาธุสมพรปากเด้อนี่เด้อวยพรอาจารย์มาอ่าได้แล้วหรอยับเข้ามา
ยับมาหม้อกันไหม
เออจำจำคนละ
ยับหม้ออาจารย์ยานคือยานจันปลอมนี่แหละหนึ่งสองเห็นงามยิ้มแน่เออมีแต่พูดงามๆแล้วละโอเคเนาะคน
นะ
คนยังไล่คนอยู่เขาก็ลีแก่แต่ก็มีคน
นึกเขียนซื้อเค้กมาสะพายอาจารย์
คน สายนี่มดจันจะกินเค้กผู้เดียวแบบนี้
เอาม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 ากินเค้กก่อนไหมเป่าเค้กไปเออมีระบอกนะเออตั้งเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เดี๋ยว
ไปไปไปห้องกินเค้กอันนี้ก็คือว่านักเรียนซื้อมาเซอร์ไพรส์นะทุกคนเซอร์ไพรส์วันเกิด
เออมาดีเด้อ
เห็นมือเศร้าอาจารย์บอกสิอันก็เลยอยากเก็บเงินมาซื้อให้
กินเค้กวันเกิดเนาะ
กินเค้กวันเกิด
นี่นักเรียนน่าฮักเลยกินเค้กนี้นี่แหละ
นักเรียนมีแต่คนเป็นตาแพงเนาะปีนี้เนาะอ้าว
แม่เขากินอันเดียวก็พอละ
เอา
เดียวเดียว
มันยังอยู่ใน
อ้าวนักยิ่งมา
ไปไหมเอาไปนอก
มามามา
ไปไปเอาด้วย
เออสบายดีไหม
สบายดีทุกคน
อ้าวตั้งกล้องกันแล้วเดียว
มามามาเอาไว้ลูกไว้มาเอาไว้เกี่ยวมาเกี่ยวมาแบบนี่อืมนักเรียนจะอายกล้องเนาะ
แต่ว่า
นี่มันเกิดสปอร์อ่ะ
เจ้าหลัง
โอ้
จะรีได้เลย
อุ้ยของสลีมาแม่มาแม่ยังแจนนี่เด็กมาเอาไว้ลูกไว้เขาบ่เอาเป็นอย่างบ่อยากกินบ่
ไป
มาพี่มากินน้ำจานพี่นะเข้ามาอืมนี่ก็นิดน้อยเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะกินน้ำกันเท่านี้แหละท่านผู้ใดก็บ่เอาอ่ะตักกินมาเด้อกินเค้กนำกันเด้
ไม่ได้เนี่ย
อ
นี่ยาดีไออีกแล้วเนี่ย
มาเด้อ
อายอายกูไม่ได้ของมูอายกูไม่ได้เป็นแฟนนะ
สีมึงแซ่บบ่ แซ่บเนาะ ถามน้องดีมก่อน
แซ่บหลายทุกคน
แซ่บอยู่บ่แซ่บหลายเด้อ
เอ้ามันก็ต้องเอาเค้กแปะหน้าสปอร์บ่นะ
โอ้
เดี๋ยวนะสิเปือนเดี๋ยวนะสิเปือน
เดี๋ยวนะสิเปือน
โอ้ยยังไอนี่ให้เป็นไออยู่
เด้อทุกคนกินเค้กนำกัน
ไอ้ด่ามันต้องสองคน
ว่าสตรอเบอรี่แซ่บกว่าหมู่
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้มันเต่า
นักเรียนเนาะลูกศิษย์ลูกหา ปีสองพันสิบ ปีสองพันยี่สิบสองเด้อปีนี้เด้อ
จักปีแล้วเป็นสปอร์นะ
เอามาอีกแล้ว
สามสิบห้าปี
เอามา
เข้ามาเข้ามาอาจารย์บทไทยแล้ว ขันแซ่บต้องกินให้หลายๆเด้อพากันกินให้หมดเด้อ
กินนี่ นี่
เข้ามาไหม
ฉันบอกแล้วเฝ้ากินเขา กินข้าวอิ่มเลย คือเขาต้องเปิดประตูอย่างไปนั่งห้างตำถึงหนึ่งออกมาทางเค้กก็ซื้อไปเมียน
หวา
แล้วก็ไปกินตำล่ะบึ้งหนึ่งเข้ามาเมียนมากินเขามีข่าวแล้วก็บึ้งหนึ่งอ่ะออกไปเอาเค้กมาให้อาจารย์
อ๋อ
หลักว่าเบิ่งว่าอาจารย์อยู่ก่อน อาจารย์ไม่อยู่เลยตะเลก็
หมอเลย
ว่า
อ่าก่อนที่อันกินเค้กไก่สิหมดแล้วยังบ่ถามซื้อนักเรียนเนาะยัน เพิ่นสิบ่จื้อเนาะอันซื้อหยังน้องหยัง
ยายยั่ว
ฮะ
ยายยั่ว
อยู่ห้องใด
หมอนหมอนหนึ่งสอง
เป็นคะแนนให้เหรอ
<laughs> บ่ เอฟ ซี จะได้ฮู้จักเนาะว่ามีนักเรียนคำฮูอยู่เด้ๆนี่เด้ซื้อหยัง
อาลิ
หื
อาลิ
ฟังแห้งๆเรียนอยู่ห้องใด
หนึ่งสอง
อืม ต้องเอาให้เต็มแม่ซื้อหยังเรียนอยู่ไส สบายดี เอฟ ซี อาจารย์เนี่ยไว้ เฮ็ดจังได๋สบายดี <laughs> อาย นางอาลิสเนาะเพิ่นเฮียนอยู่ห้องมหนึ่งสองซึ่งว่าเป็นนักเรียนอยู่ห้องแม่น้องปานนี่แม่น้องปานสอนอยู่เป็นครูประจำชั้นห้องมหนึ่งสองเนาะ เพิ่นซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่น้องปานย้อนหลังเด้อทุกคน มาครับ หืม
เอาเค้กมาส่ง กิน
อิ่มแล้ว กินน้อยแท้ กินหลายๆแม่
น้องดีไม่เต็มท้องนะน้องดี
ข้าว
พอดีไปจำเขาอยากหัวอยากหัว ใส่ตู้เย็นแล้ว
ถามแม่เบิร์นมันแซ่บเหรอ
แซ่บแซ่บคำใหญ่ๆเลย
เค้กวันเกิด อืม
ทางห้องอาทิตย์
แซ่บ
แซ่บแซ่บ แต่เขาใส่เนยลายค่ะขนาด จะตุ้ยคักแท้กินอันนี้
อ่าอิ่มละ
เข้ามาไหมล่ะมากินไหม
อาย
เดี๋ยวแม่น้องป่านที่เอามาเบิ้งว่า เอาอย่าฟ้าไป ยังยานกองอาจารย์ซ้ำเนาะ นางยัง นางยังนี่น่ะเป้กระเป๋าดิอาจารย์จะได้หูจัก นางยังก็
บัวมาทั่ว บัวบัว
ไปแล้วเนาะ นักเฮียนสัญญาณอาจารย์
นี่คือห้องได้ป่ะเนี่ย
เฮียนครูเอออายครูบ่ได้ความฮู้เด้อ ต้องอาย
เยอะเลย
ของเลยอายคืออายกล้องถึงกล้อง
<laughs> ไป ยังแต่สองคนนี่แหละคือบ่อายจะเชื่อบัดนี้ <laughs> อายได้ไหมอายกองเลยนะ <laughs> น้องดีบ่อายวะ
ต้องแห้งแล่นไส้จัดเลย อืมถ้ากินได้ยันตุยได้หันกินทะยัน
โอ้กินรสบ่เป็นหยัง นี่ก็คือการที่ว่านักเรียนมาสะพายแม่น้องป่านเด้อทุกคน อืมก็ประมาณนี้เนาะ
ทานได้เลยนะนี่แม่
น่าจะมันออกเสียง
นาก็มันละบ่ค่อยนั่นปานใดเนาะอืม
หมักบอลสตรอเบอรี่แซ่บ
ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน
อืมไม่เปิดจะอายกองวันนี้อิ่มเลย
อืมไม่เบิ่นอายกอง <laughs> โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องป่านก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ช่องแม่น้องป่านชาแนลเด้อแล้วก็
มีบอเย็น
ช่องน้องดีมด้า
สาวน้อยร้องสารด้วยนะคะทุกคน
นั่นแหละนะ โอเคเด้อทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ